เธอบ้านรกกับฉันอายอะ
อะไรคะเป็นอะไรคะแม่
ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ไม่ได้หนูก็ตายไปเลย
Good morning ทำไมมาเร็วอ่ะ
เฮ้ยมาจากบ้านฉันเลยอะขอโทษค่ะ
วันนี้ขออนุญาตบุกบ้านนะคะ
รอพี่เก็บบ้านก่อนละกันเก็บไปพร้อมกัน
ได้เลยค่ะ
เก็บไปพร้อมกัน
นี่ก็คือเป็นการดูซีรีส์เมื่อคืนนะคะแล้วก็เข้าไปนอนเลย
แต่ว่าทุกวันก็จะออกมาแล้วก็
อันนี้คือรกแล้วเหรอคะพี่กิ๊ฟ
มันมีส่วนรกค่ะว่าทุกอย่างที่รกเราก็จะยัดเข้าไปในห้องงูกัด
ห้องกัน
พอกลับบ้านมาแล้วว่าไม่เป็นหรอแบบพอบ้านรกแบบไม่อยากอยู่บ้านเลย
แต่ตอนนี้ชอบอยู่บ้านไงก็เลยต้องทำให้บ้านสะอาด
วันนี้เราจะขอมาตามติดความเป็นแม่บ้านของพี่คริสนะคะ
ได้หรอ
ได้
เราก็เป็นแม่บ้านแบบงูปลาปลานะขนมเอยอะไรเอยเราก็เก็บเข้าที่เรา
ตอนกลางคืนใหม่ก็หยิบใหม่ทั้งหมดอาหารนกของเราน้องกลัว
อันนี้หาซื้อยากมากนะกินไหมอร่อยมาก
จริง
มึงอยู่ดีกว่า
อร่อยค่ะ อร่อย
ดูแบบว่าไม่จริงมาก
อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ ฉันเป็นคนเรียบร้อยนะฉันเป็นคน organize มากนะแต่ขากลับไม่เกี่ยว
ทุกอย่างที่ใส่แล้วจะอยู่ฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเหล่านี้คือ
ซักหมดก็เซลฟี่สำหรับเน็ตไอดอลก็คือจะบอกว่า
กระเป๋านี้เป็นความลับเพราะว่าสิ่งที่คริสพกไปทะเลเนี่ยกระเป๋านี้จะไปด้วยตลอดกันน้ำด้วยนะคะ
แต่ข้างในเป็นอะไรเดี๋ยวต้องติดตามว่า
Things I take to the beach with me
ติดตามใน EP หน้า
คืออะไรบ้างคืออะไรบ้างติดตามใน EP หน้าหน้าค่ะตัวเพื่อ
เธอบ้านรกกับฉันอายอะ
มันไม่รกเลยค่ะแม่
เดี๋ยวนะอ่ะแล้วนี่ก็คือหมวกต่างๆเธอกระเป๋าแบบนี้ดีมากนะ
หลายคนจะบอกว่าแบบบ้าหรือเปล่าเอากระเป๋าแบบนี้ไปแบบเล่นทะเลเนี่ย
ฉันไม่ได้เอาลงทะเล1 2คือเวลาอยู่ไปทะเลจากห้องโรงแรมอะ
เธอต้องการแค่กุญแจห้องเธอไม่ต้องการอย่างอื่นเพราะในโรงแรมก็คือเซ็นถูกไหม
อือฮึ อือฮึ
ใบเล็กพอน่ารัก
จบน่ารัก
อ๋อกล่องใส่สร้อยค่ะซึ่งกล่องนี้
เป็นกล่องที่เคยใส่ข้าวสวยมาก
เอามา DIY
ฉันก็มันไม่มีกล่องอ่ะแล้วก็เลยใส่กล่องแบบ
เวอร์
เวลาสั่ง delivery ใช่ป่ะก็คือล้างแล้วก็คือใช้ไปทะเล
น่าสงสารปะไม่ได้หรูหราอะไรนะนี่จะไปเก็บกับไอต่อไหมเพราะว่าเรากำลังจะบุกเข้าไปในห้องน่ากลัวนั้นนะห้องงูเหลือมค่ะ
อ๋อ อะไรคะเป็นอะไรคะแม่
มันล็อกอ่ะ
โอ้
ไอ้คืออะไรเนี่ย
โห
สวัสดีคุณมาริโอคุณแพทย์ณปภาหรือยังคะ
ก็คืออ c เซสซอรี่คืน อายอ่ะ หมวกก็คืออยู่นี่ แม่ออกจากห้องนี้เถอะ
เมื่อวานนี้ไปออกกองมาค่ะใส่รองเท้า
อุ้ยน้องรองเท้าก็คือเยอะมาก
เอากลับบ้านไปเยอะมากเพราะว่าไม่มีที่แล้วค่ะเหล่านี้ก็คือซ้อนไปเรื่อยๆค่ะ
เสื้อผ้าที่เหลือนี่ทำไงอะคะ
ก็คือซักค่ะน้องจะซักกับพี่เหรอ
ซัก ไปสิคะระบบแม่บ้านค่ะ
นี่ค่ะ
ถ้าจะซักก็เอาของที่ใช้แล้วมารวมกันให้หมด
เก็บนี้ก่อนนะเพื่อความไม่รก อยู่คอนโดที่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกที่อยู่ของเธอนั้นคืออยู่ตรงนี้ บ้านเขาอยู่ที่นี่ นี่จะเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็เป็นคนปกติ
บ้านนาฬิกาเราอยากได้นาฬิกาแพงๆเราแบบว่าอยากใส่นาฬิกาสวยๆ
เอาตอนนี้เหรอคะเสี่ยวมี่เสี่ยวมี่เพื่ออะไรวัดค่ะว่าวันหนึ่งเดินกี่ก้าว
ซึ่งตั้งโกไว้ว่าฉันต้องเดินให้ได้ 8,900 ซึ่งจะเป็นที่มาของเครื่องเดินนั้น
ซ่อนอยู่ใต้โซฟา เท่านั้น
ซึ่งอันนั้นก็ต้องไปดูอีก EP หนึ่งเนาะ
อีก EP หนึ่งเลยเหรอเดี๋ยวจะตามติดชีวิตพี่ทุกวันอย่างนี้ไม่ได้
จะตามติดชีวิตทุกวันค่ะว่าแบบ
Mentor สุดแซ่บเขาทำอะไรกันบ้างวันๆ
ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแม่บ้านนั่งยองๆอย่างนี้แหละค่ะ
นั่งยองๆนะคะ
ถึงเวลาแยกผ้า Oh my god เธอมันจะเห็นกางเกงในฉันปะ
ไม่เห็นก็อินเสิร์ต
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยตู้ซ่อน
ตู้ที่พี่พลอยบอกว่าอยากได้บ้าง
ใช้ปากตอนนี้ไม่สวยเลยไม่เก๋เลย
ทุกเช้าก่อนที่จะแบบ
นั่งจุ้มปุ๊กกินกาแฟก็เป็นโรคจิตอีก
คือพรมอะเวลาเดินเดินใช่ปะแล้วมันก็จะมีเส้นๆหลุดออกมา
มีผมเราเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย
ก็คือ ดูดฝุ่นทุกวัน ถามว่าทำไมไม่กวาด
กวาดก็คือเสียเวลาก็คือฟุ้งก็คือดูดมันเข้าไปให้หมดเลยค่ะ
ขอท่าดูดฝุ่นแบบ advance หน่อยได้ไหมคะ อ่า
ที่ดูดฝุ่นดีมากนะเธอดู
แล้วก็มีหัวต่างๆนานาคือแบบสำหรับซอกเล็กซอกน้อยแต่วันนี้เราไม่ต้องซอกเล็กซอกน้อยเพราะว่า
เราไม่ได้อยู่บ้าน เก้าอี้ก็ต้องแบบว่า
ปุ๊บกลับนะคะ
พอกลับเข้าบ้านมาแล้วแบบ
มันจะมีความสุขอะที่แบบเห็นทุกอย่างอยู่ในที่ของมัน
เลิศจริงไป
หลังจากที่ดูดฝุ่นดูดไรเสร็จแล้วก็จะ
ชิมกาแฟค่ะอ่ะกว่าจะได้นั่งก็คือ
1 2 3
เพลงโปรดที่พี่คริสฟังทุกเช้า
เพลงแบบชิลแล้วกัน
นั่งกินกาแฟแล้วก็แบบว่าเช็คต่างๆ
ตา
ฉันรักเขามากอะเอพิกไฮอะหล่อด้วยอะ เชื่อมั้ยว่าฟังเกาหลีน้องคนนี้ก็คือไม่สบายตอนแรกก็คืออยู่ข้างนอกฉันก็เปิด YouTube ดู
เขาก็บอกว่าให้ตัดรากที่เน่าออกรากที่ไม่ดีรากที่ไม่แข็งแรงตัดออกแล้วก็ชำเขาใหม่แล้วก็รอ2 เดือน
ตอนนี้ที่อยู่ในเนอร์เซอรี่2 เดือนก็คือไม่ใช่เนอร์เซอรี่หรอกน่าจะ ICU
ว่าตายแหล่ไม่ตายแหล่ก็ไม่รู้เขาไม่สบาย
หนูก็เลยมาอยู่ตรงนี้ค่ะวันแรกที่ชำลงไปปุ๊บสิ่งที่พูดกับมันคือ
หนูคะบ้านพี่คริสอะมันมีแค่นี้หนูอยู่มาทุกที่แล้วถ้าเกิดว่าหนูอยู่ไม่ได้หนูก็ตายไปเลยแต่ที่ไม่อยากหนูตายนะหนูต้องสู้เพราะว่า
น่ารักน้องกระต่าย
เดี๋ยวเราจะทำ EP พี่คริสคุยกับต้นไม้ให้อีกหนึ่ง EP นะคะ
โอ้ my god คนก็คิดว่าพี่บ้าปะวะ
ทุกคน
ไม่ต้องเอาออกอากาศนะออกชัวร์
ออกค่ะ
โอเคค่ะก็คือวันนี้
นัด9 โมงมา8 โมงก็คือดีมากเลยที่ตื่นเช้าแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าไว้แต่ว่ายังไม่ได้เก็บบ้าน
พวกเธอก็คิดว่าเอามาการเก็บบ้านเนี่ยเป็น1 EP ไปเลยบุกพอหรือยังตอนนี้ก็คือพักผ่อนตามอัธยาศัยได้หรือยัง
ได้แล้วได้แล้วเห็นพี่คริสเป็นแม่บ้านเรียบร้อยสวยงามในทุกมุม
ดูดฝุ่นซักผ้าเก็บกระเป๋าจากที่ไปต่างจังหวัดมาเก็บบ้าน
แต่เป็นอย่างเงี้ยทุกวันจริงๆแล้วก็นั่งกินกาแฟแล้วก็เปิดคุณทาโร่ฟัง ฉันชอบเขาก็อันนี้เป็น EP แบบหลอกๆเนาะถ้าเกิดว่า
ใครอยากเห็นคริสทำอะไรในบ้านนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็
คิดว่าวันนี้เนี่ยธรรมช ติมากจริงๆคือ
ทุกอย่าง so real เราก็จะสนิทกันมากขึ้นนะคะ
Have a good day
สวัสดีค่ะคุณเจี๊ยบ ไปเร็วเธอไปทำงานกันแล้วสายแล้ว
เห็นไหมมัวแต่เก็บบ้าน
เร็ว
อ้ายดุมาก